สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวการทำกันตลิ่งขอบบ่อพังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ก่อนทำกันตลิ่งพังนะครับ ดินตรงตรงนี้ครับก็จะโดนน้ำเซาะลงไปในสระเรื่อยๆนะครับ ก็ผมได้ทำการวางขุดเสาปูนนะครับ ลงไปในดิน ตอนที่ทำการขุดก็ต้องดูดน้ำออกจากสระให้แห้งก่อนนะครับ เพื่อให้ขุดได้ง่าย ก็จะมีเสาเรียงไปแบบนี้นะครับ กว้างประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเสานะครับ แล้วก็เหล็ก เหล็กก็คือเอามาเป็นตัวโครงที่จะยึดกับแผ่นกระเบื้องนะครับ ก็จะมีสลิงด้วยนะครับ ที่เอาไว้ยึดกับกำแพงรั้วนะครับ แบบนี้ ก็ขั้นแรกนะครับที่ทำก็จะพอฝังเสาปูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมายึด เหล็กตัวนี้นะครับ ไปที่ทุกเสาเลย เหล็กตัวนี้จะมีสองเส้นนะครับ เส้นนี้จะอยู่เส้นบนแล้วก็เส้นเส้นล่างนี้จะอยู่ในน้ำนะครับ ตอนนี้จะมองไม่เห็นแล้ว ก็จะทำเป็นโครงเพื่อเอากระเบื้องมายึดแบบนี้นะครับ คือดินที่เห็นตอนนี้คือเอามาถมที่หลังนะครับ ตอนแรกนี่คือจะเป็นตลิ่งแบบเว้าๆเลยครับ ก็ <coughs> พอเราเอาเหล็กตัวเนี้ยมาติดยึดติดกับเสาเรียงเป็นระนาบแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะใช้กระเบื้อง อันนี้อาจจะเป็นกระเบื้องเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็กระเบื้องตัวนี้ก็จะยึดน็อตเข้าไปที่เหล็กตัวนี้นะครับ ยาวไปตามขอบบ่อเลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นสลิงตัวนี้นะครับ ก็คือเรายึดเอาไว้กับข้างกำแพงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ได้ยึดสลิงนะครับ ไอตัวแนวของตัวนี้นะครับ มันจะโดนดินนะครับผลักให้มันเอียงได้นะครับ ก็เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องขอบบ่อตลิ่งพังอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ คือก่อนที่จะมาใช้วิธีนี้นะครับ ก็วางแผนว่าจะทำเป็นแบบทำเป็นปูนนะครับ แต่ว่ามันจะใช้งบค่อนข้างสูงนะครับ ก็เพื่อนๆที่จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ประหยัดกว่าใช้วิธี แบบทำปูนเป็นเป็นแนวนะครับ ดินตัวนี้ก็พอมาถมเสร็จแล้วก็จะแน่นแบบนี้นะครับ ส่วน สลิงตัวนี้นะครับ ถ้า มันหย่อนหรืออะไรนะครับ เราก็จะมาตั้งตรงจุดนี้ครับ สามารถตั้ง ตั้งได้ ตามความตึง ก็ ที่เห็น ปลูกต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะให้รากของ ต้นมะพร้าวนะครับ ยึดดิน พอดินตัวนี้แน่นแล้วนะครับ pressure ดินก็จะไม่ไม่ดันตัวกระเบื้องมากมายนะครับ ก็ได้ผลดีครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ จะใช้วิธีการทำตลิ่ง พังแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ